คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าคดีของนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจกองปราบปรามแล้วนะคะจากคดีติดสินบน 20 ล้านบาทเช่าที่ดินพระมหากษัตริย์โดยนายสกุลธรซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Real Asset Development จำกัดและเป็นน้องชายนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ามาพบกับตำรวจรับทราบข้อกล่าวหาคดีติดสินบนเจ้าพนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อเช่าที่ดินโดยจ่ายเช็คเงินสด 20 ล้านบาทให้กับผู้ต้องหา 2 คนที่ศาลพิพากษาไปก่อนหน้านี้ตำรวจใช้เวลาสอบ 4 ชั่วโมงนายสกุลธรเดินออกมาจากตึกบอกกับสื่อมวลชนว่าไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรยืนยันว่าเป็นการช่วยงานราชการค่ะ
ผมคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแค่นี้นะครับ
ค่ะเราปฏิเสธข้อกล่าวหาหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอนครับผมคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราช่วยเหลือราชการนะครับผมยังเชื่อมั่น
เรายังยืนยันไหมคะว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่คนนั้นนะคะ
อ๋อยืนยันอย่างที่เคยชี้แจงไปแล้วทุกอย่างครับ
วันนี้เราได้ชี้แจงกับตำรวจไปในเรื่องไหนคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับพอดี ขอตัวนะครับ
ด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบปรามระบุว่าเบื้องต้นนายสกุลธรให้การปฏิเสธทุกข้อหาและจะขอยื่นหนังสือคำให้การอีกครั้งภายใน 30 วันแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่เชื่อว่านายสกุลธรกระทำผิดจริงซึ่งคดีนี้นายสกุลธรถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีให้เงินสินบนอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อแลกกับการได้สิทธิ์เช่าที่ดินระยะยาวบริเวณองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยย่านชิดลมมูลค่า 500 ล้านบาทโดยไม่ผ่านการประมูลค่ะ